ของคันนี้นะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ออเชิร์ดนะ แล้วก็ มีร้านข้างทางที่เป็นร้านไอติม เดี๋ยวจะแวะซื้อไอติมกินกัน เหรียญห้าสิบเซนต์นะ เดี๋ยวลองกิน
Thank you.
เดี๋ยวสักกี่อยู่ Can I have this one?
Budi budi, bread or biscuit?
Bread.
Budi budi member one fifty.
Thank you. ก็เป็นไอติมเขาก็ตัดไอติมมาแล้วก็ใส่บนขนมปังนะ แล้วก็มีให้เลือกเป็น ขนมปังหรือว่าจะเป็นบิสกิต รสก็ประมาณนี้ ให้เลือก เหรียญห้าสิบเซนต์ฝั่งนู้นก็มี นี่นะวันนี้ทุกคนกินแล้ว เพื่อนบอกอร่อยมาก รส fruity ก็โอเคนะ กินขนมปังมันก็อร่อยดี เหรียญห้าสิบเซนต์นะ ถ้าเทียบกับที่ญี่ปุ่นมันก็ถูกกันแล้ว แต่เพื่อนบอกอร่อยมาก แต่นี่ก็เฉยๆนะ ก็กินได้กินได้ ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งนะ ไม่ใช่สี่ห้าทุ่มแล้ว ยังมีร้านเปิดอยู่เลย คนก็ยังคึกคักนะ นี่สิ ที่ต้องการ คือตอนที่เนี่ยอยู่ญี่ปุ่นอ่ะ มีปัญหามาเลยนะมันคือตอนหิวตอนกลางคืนอ่ะ มันไม่มีอะไรกินเว้ย แม้กระทั่งจะอยู่ที่โตเกียวอ่ะ มันมีมันก็มีแค่เป็นแบบ เหมือนว่าเป็นร้านเหล้าอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่ได้อยากกินเหล้าอะนะ อยากกินที่แบบเป็นอาหารปกติอ่ะ เว้นที่ไทยอ่ะ อืม ที่สิงคโปร์ก็มีเหมือนกันนะ ค่อนข้างน่าสนใจนะ มีอะไรให้กินเลย ตอนห้าทุ่ม ไม่รู้ปิดกี่โมงนะ อ๋อ เปิดถึงปีตีสามเลยอะ เปิดสิบเอ็ดโมงถึงตีสามมาตรงนั้นอะเห็นป้ายแล้ว ดีมากเลยอะ ต้องงี้สิ
まっすぐ行けばいい。
ต้องงี้สิ ถ้ามีอพาร์ตเมนต์อยู่แถวนี้คงดีนะ ข้างหลังก็ติดเป็นทะเล แล้วก็ ข้างล่างก็มีของกินขายกันตีสามอย่างเงี้ย ก็อยู่กันเป็นดึกๆ ทำงานอะไรเงี้ย เออ ดีนะ ชอบนะ ชอบนะ แล้วมันก็ดูสะอาดด้วยตรงเนี้ย ถ้าออกมาฝั่งนี้หน่อยมันก็จะ ค่อนข้างเงียบ แต่มันก็ไม่ได้เงียบแบบน่ากลัวนะ ถ้าอย่างที่ไทยมันก็คงแบบน่ากลัวใช่ไหม ถ้ามันไม่ใช่ย่านที่มันแบบคนพลุกพล่านนะ ดีเนาะ รถไม่ค่อยมีด้วย และที่จะให้ดูก็คือมันไม่ได้มีแค่ตรงนั้นนะ ที่แบบโอ้ยมันก็เปิดแค่ตรงนั้นแหละ จริงๆไม่ใช่ ตรงนี้ก็มีนะเห็นปะ เป็นฟู้ดคอร์ท คนก็ยังมากินกันปกตินะ ตอนห้าทุ่ม เห็นไหม คือคักดีอะชอบ คือเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า บางทีอยู่ทำงานดึกอะไรเงี้ย เราก็อยากแบบ หิวแล้วเราก็ออกมาหาอะไรกินได้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยชอบนะ อืม ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นแบบสองทุ่ม ถ้าเป็นแบบแถวบ้านสองทุ่มก็ปิดละ แต่ถ้าเป็นที่โตเกียวก็อาจจะสักสามทุ่มอะไรเงี้ย หลังจากนั้นก็จะเป็นร้านเหล้าเปิดถึงเที่ยงคืน ซึ่งมันก็ไม่ใช่แนวเราเท่าไหร่นะ ร้านเหล้าเพราะเป็นคนที่ไม่ชอบกินเหล้าและไม่ชอบกินบุหรี่มากเลย มันก็เลยแบบ ไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่หรือเปล่า หรือว่าที่นี่มันน่าจะเหมาะกับการมาอยู่มากกว่าที่ญี่ปุ่นกันนะ อืม เพราะคนที่นี่ก็ใช้ภาษาอังกฤษอะนะ แล้วก็ อาจจะไม่ได้ยากอะไรมากสำหรับการปรับตัว เหมือนกับเราย้ายไปอยู่ญี่ปุ่นตอนแรกเท่าไหร่ คราวนี้แหละ เราจะทำงานอะไรอะนะ น่าจะยากตอนหางานมากกว่าดูทรงละ ของกินก็อร่อยนะ แบบข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบอะไรเงี้ย แบบมันก็คล้ายๆกับที่ไทยอะ มีเพื่อนก็ จะไปซื้อผลไม้นะ อยากกินผลไม้กันมาก ตลาดก็ยังไม่ปิดนะ ตลาดขายผลไม้เนี่ย ปิดตอนห้าทุ่ม นี่ก็มีแบบมังคุดเงาะ เป็นผลไม้เอเชียใต้แล้วนะ แล้วก็ทุเรียนสิ่งที่ไม่ชอบที่สุด แต่เพื่อนนี่อยากกินสุดๆไปเลยนะ คนเนี้ย ทุเรียนเต็มหมดเลย แต่ว่าบางที่อย่างเงี้ย ก็ปิดแล้วนะ ตอนห้าทุ่ม อันนี้เขาก็เริ่มปิดแล้ว แต่ว่าแบบ ตรงนั้นอ่ะ ที่มันเป็นฟู้ดคอร์ทจริงๆอ่ะ เขายังเปิดอยู่นะ ก็เป็นอะไรที่แบบ เออ ใช้ได้ใช้ได้ แต่นี่ก็กำลังจะนั่งรถไฟกลับแล้วนะ ตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยก็คืออยู่ที่ตรงมารีนพาเลทนะ แต่ว่าเราพักอยู่ที่วูดแลนด์ วูดแลนด์เหนือด้วย เดี๋ยวขึ้นแบบไปดูว่ามันไกลแค่ไหน มันก็ใช้เวลาเดินทางประมาณแบบชั่วโมงนึงนะ นั่งรถไฟจากเกือบใต้สุด อาจจะใต้สุดแล้วก็ได้ จนไปถึงแบบเหนือสุดอะ ใช้เวลาก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง รถไฟที่นี่ก็ดีนะ ไม่รู้ว่ามีถึงกี่โมงเหมือนกัน แต่มีแบบเจ็ดนาทีอย่างเงี้ย ก็มีมาคันหนึ่ง สถานีรถไฟก็ไม่ค่อยมีคนนะ มีแค่พวกเรานักท่องเที่ยว ชาวญี่ปุ่นสามคนแล้วคนไทยคนหนึ่ง เพราะคนก็ยังมีอยู่นะข้างล่าง เพราะคนก็ยังมีอยู่นะจริงๆแล้วอะ แต่แค่เราไม่เห็นเฉยๆ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีนะ ส่วนสถานีเราต้องไปก็ ลงมาสุดไป ขึ้นมาอย่างนี้ ใช่ เข้าบนนี้เลย บนสุดเลย ห้าสิบเจ็ดนาที ยาวๆ พอถึงสถานีสุดท้ายคนลงหมดเลยนะ เหลือแค่เรา เราก็เป็นคนที่วิ่งกับคน สถานีเนี่ยส่วนใหญ่มีแต่คนอินเดียมาลง ไม่รู้ว่า เป็นแหล่งที่คนอินเดียเขามาพักหรือเปล่า แต่คนอินเดียเยอะมากนะสถานีเนี่ย เหนื่อยนะ เดินเยอะมากแต่ละวัน แบตโทรศัพท์หมดแล้วเนี่ย กลับห้องกันเถอะ